Volume up, we're going dumb. Girl, got me fucked up. Yeah, this in my cup. Can't tell me about.
คำเตือน คลิปนี้ไม่มีสาระ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาอยู่กับช่อง Niza กับ The Gang นะครับซึ่งตอนนี้ The Gang เราก็ยังไม่มานะครับยังไม่มาจริงๆ ซึ่งตอนนี้เรามาอยู่ในแมปบูเบเว่นกันนะคะใครเนี่ยอ๋อแขกรับเชิญ ซึ่งวันนี้เรามีแขกรับเชิญจากช่อง
XD Gaming นะคะ
เราจะพาฉันไปไหนเนี่ย
ผู้ปั่นประสาทเกมตลอดเวลาถึงแม้ผมจะเล่นเกมเก่งก็ตามแต่ผมก็ชอบเล่นเกมเลย
จริงครับ
แล้ว The Gang มันคือที่จริง The Gang มันจะมีทั้งหมดประมาณ
ที่จริงมี6 คนนะคะซึ่งตอนนี้
4 คนแต่อีก3คนหายไป
6 คนแล้วก็อีก2 คนก็ไม่ได้อยู่ ในการโทรนี้ด้วย
เซิร์ฟเวอร์
จะมายิงเจ้าของช่องไม่ได้นะคะ หาย
ไม่ครับที่เจ้าของช่องแต่เจ้าของช่องเป็นพระเจ้าวะ
คุณเอาธนูใช่ไหมคุณฟาร์ม ผมเอาปืน
อยากจริงไหมล่ะ อยากร้อนไหมล่ะจ๊ะ ผมมีปืนเหมือนกันครับ
ปืนสีม่วงหวานแหวว เดี๋ยวคุณฟาร์มเราเข้าประเด็นก่อน
ผมก็มีปืนบนบอลแมวเหมือนกัน
เดี๋ยวเราเข้าประเด็นกันก่อน วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปแบบกวนประสาทกันไม่ใช่หรอคะ
เราจะเล่น มันเราจะมาถ่ายคลิป24 ชั่วโมงในบูเฮเ
ซึ่งชีวิตจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ไม่ใช่ละ ในชีวิตจริงก็บ้านะไอ้ชาย ในชีวิตในเกมนะครับผมไม่ใช่ในชีวิตจริงนะฮะ
เอาล่ะกฎของเราคือ ถ้ากฎบนโลก
ต้องขับรถแก๊สเท่านั้น
มันเป็นยังไงเราจะต้องทำตรงข้ามเช่นไฟแดงเราจะต้องขับไปเลยถ้าไฟเขียวเราก็ต้องหยุด
ไฟเขียว ใช่ครับผม
ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ขับย้อนศรหรือเปล่า
ขับไม่ย้อนสอนน่ะ
ฟาร์ม นายมีใบขับขี่หรือเปล่าเดี๋ยวว่าไป
เรามีไม่มีใบขับขี่
ฉันไม่มี
มีแต่ใบขับจักรยานเนี่ย
<laughs> อันนี้คือตรงจอดรถของพวกเรานะ
ใช่ครับ
จอดรถแบบไม่เหมือนใคร และไม่มีใครทำ เรามาสร้างบ้านหลังนี้กันเถอะ เอาเดี๋ยวจะพาไปไหนเราไปสร้างบ้าน โอเคบ้านหลังที่21นี่แหละ
หลังนี้นะครับผมหลังที่เราอยู่24 ชั่วโมงนะครับผม
นี่สร้างบ้านแล้ว เดี๋ยวให้คุณฟ้าเป็น roommate ดอนเดี๋ยวคุณฟ้าคุณมาเป็น roommate ก่อนถ้าคุณไม่เป็น roommate แล้วผมจะยิงคุณ roommate โอเคคุณเป็น roommate ผมแล้ว
ผมชื่อว่าเจคุณสามารถติดตามผมได้นะครับผมอย่างไรผมจะมีผู้ติดตามแค่9 คนแต่ผมรวยนะครับผม
ตอนนี้ช่องผมมีผู้ติดตามเยอะมากเลยค่ะมีทั้งหมด2 คน ใช่มีทั้งหมด2 คน
ใช่ครับผมมีผู้ติดตาม9 คนอะถ้ารวมกันเป็น11 คนนะครับผม
ใช่แล้วก็ยังมีอีกช่องมากมายนะคะแต่ว่า
เขาไม่มากันอ่ะ
ไม่รู้ ว่าเขาชื่อช่องอะไรกัน
ไปอยู่ดาวอังคารแล้ว
ใช่ ซึ่งวันนี้เราไปเล่นเกม Minecraft กันดีกว่าคุณปาล์ม
เราไปเล่นมาเกม Minecraft
ขอรอสักครู่หนึ่งนะแป๊บนึงนะฟาร์มฉันขอไปข้างใน
ก็จะไปเล่นเกม Minecraft
โอเค
เองตอนนี้เองถึงเลขอะไรแล้ว
ตอนนี้มาหาแร่เพชรแล้วกันเจอแร่เพชรแล้วสัก10 ล้าน
เราเล่นในเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ฮะ อุ้ย
ก็กำลังรออีก
อุ้ยไม่นะเจอ creeper เจอ creeper ทำไงดีฟาร์ม เอื้อฉันตาย นายนะฉันเพชรฉันตก เยี่ยมฉัน
แรงตกเลย
ไปศูนย์เร็วต้องไปหาใหม่ เฮ้ยนี่มันแมงมุมฟาร์มแมงมุมแมงมุม
สวัสดีครับผมกำลังกิน ผมจะหา
โอเครอดแมงมุม
ผมกำลังกินหมาอยู่ครับผมทุกคน
ฟาร์มจะเจอซอมบี้เด็กทำไงดีจะเจอซอมบี้เด็ก ไม่นะฉันเจอซอมบี้เด็ก
เราเจอซอมบี้หมา
มันไม่น่ามี โอเคจะหนีซอมบี้เด็กไปได้ละ
เฮ้ยตอนนี้เรากำลังแฮก Roblox อยู่
ฮะ เดี๋ยวนายแฮก Roblox ไม่ได้ <laughs> โอเค โอเคถ่ายคลิปใหม่ครับเสร็จแล้ว ตอนนี้เราได้โล่ทองมาแล้ว อะไร
ไม่นะมีคนเริ่มสังหารเราแล้วก็
ไม่ใครลอบสังหารเพื่อนฉัน ไม่ เอ๊ะเดี๋ยวตอนเย็นเราไปกินไอติมกันงั้นแปลว่าเราต้องไปร้านไอติมแน่ มันต้องเกิดจากร้านไอติมแน่แน่เกือบแบบ
เราตายอยู่
เอ๊ะ ตกบันไดตาย <laughs> ตกบันไดตาย
ท่านผู้ชมก็เดินระวังให้นะครับผมถ้าไม่เดินระวังก็จะเหมือนทางสายหินของนิสาแล้วเดินตกบันไดตายครับผม
ตกบันไดตาย <laughs> เดี๋ยวคุณฟาร์มแล้วคุณมาอยู่นี่ได้ไงโอเคผมฟื้นละ ผมฟื้นละจริงๆผมไม่ได้ตกบันไดตายแต่ผมแค่สรุปแล้วก็อะไรอะไรวะเนี่ยเอ้ยอะไรวะ
อันนี้คือตู้เย็นนะครับผมบอกเลยเปิดกินทีเดียวไฟช็อตทั้งหน้า
คุณฟาร์มหาย
เราก็จะกินเซนวัดกันนะครับผม
แซนด์วิชไม่ใช่เหรอ
แล้วก็ไปนอนก็ได้
เอาล่ะวันตอนนี้เราไปที่อื่นกันดีกว่าค่ะทุกคน เราจะไปที
เราไปถ่าย่คลิป
เราจะ
เราจะไปหาที่จอดรถกันนะ
ไปถ่ายคลิปที่โรงพยาบาลแฮ่โรงพยาบาลแฮ่ถูกแล้ว
แอบถูกแล้ว
เออ เดี๋ยวคุณฟาร์มเรามานัดพบกันที่หน้าโรงพยาบาลกันดีกว่า เอาคุณฟาร์มคุณตามผมมาแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะลูกเหรอว่า
ซึ่งเราได้ยินมาว่าโรงพยาบาลแห่งนี้มันมีประวัติ ซึ่งเราจะลองขึ้นไปที่เขาบอกว่ามีประวัติกัน ชิป
เขามีประวัติว่าลุงตู่แถวบ้านเรามันฆ่ากันเองไม่มีสนกัน
นี่ แปลกจังทำไมมีกระจกอยู่ตรงนี้
ว่าก็ไม่รู้
คุณฟ้ามันแปลกๆแล้วโอ้โห
ว่า
ท้องฟ้าเต็มใจแฮะ ว้าว
ไหนอะ
ที่นี่น่าจะเคยมีอะไรสักอย่าง
น่าจะมีคนแบบโอ้โห
โอ้โหคุณฟาร์ม
ชน
นี่มันหุ่นนี่นะ ลองแต่หน่อยสิ แต่ไหน เธอมีอะไร
ไอ้มันเบิร์ดมันเบิร์ดแล้วมันเบิร์ด มันเบิร์ดมันเบิร์ดมันเบิร์ด
เออ เฮ้ยคุณฟาร์มอะไรอ่ะ ลองกดหน่อยดิ อุ้ยคุณฟาร์ม คุณฟาร์มผมเผลอไฟไหม้โดยไม่ได้ตั้งใจ เนี่ย คุณฟาร์ม
เฮ้ยมันไฟไหม้ เผาซะเลย
เหยียบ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 เออ นี่ไงหายไฟไหม้ละ
ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ยมีรูปตานกอ่ะ
ตานกเกี่ยวสงสัยน่าจะเป็นตาอาหาร
ใช่
เฮ้ยคุณฟาร์มอะไรเนี่ย
เฮ้ย
คุณฟาร์ม
ไม่มีห้องขังนี่เลย
ไหนอะคุณฟาร์มห้องขัง
ที่ห้องขังนี่ห้องเชือดเด็กเนี่ย อ๋อแล้วนี่คือที่ตัดผมเด็ก แล้วก็โดนตัดผมจนผมหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวคุณฟาร์ม น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย เรา เฮ้ยตรงนู้นมีอะไรด้วยคุณฟาร์ม
อะไรวะ
อ๋อมันเป็นแค่ซอกเฉย
ไปไม่ได้
ๆมันดูเหมือนจะมีประโยชน์แต่มันไม่มีประโยชน์
ตอนนี้ครับตอนนี้เวลา1 ทุ่มแล้วครับผม
มันก็เหมือนกันนะคุณฟาร์ม เอ๊ะอันนี้รูอะไรอะคุณฟาร์ม เออ คุณฟาร์ม อะไรเราสำรวจโรงพยาบาลนี้กันดีกว่านะคุณฟาร์ม จำได้ว่าในห้องเอ็กซเรย์เนี่ยแหละมันจะมีประวัติเยอะ
เนี่ย
เราลองเข้าไปกันดีกว่า อุ๊ยคุณฟาร์ม ฟาร์ม ผมเข้ามาในไหนก็ไม่รู้ โอเคผมออกได้ คุณฟาร์มคุณอยู่ไหนเอาคุณไปเอ็กซเรย์ตัวเองทำไม เออ
ไหนอะ
แล้วเนี่ย หลังป้ายเนี่ย เดี๋ยวคุณฟาร์มเข้ามาดิ
เข้ามา
เดินเข้ามาเนี่ยผมมีนี่
เฮ้ย
ที่ไหนเนี่ย อะไรเนี่ย มีอะไรไหม
เดี๋ยวเราขออ่านนะ มันอ่านได้ไหมวะ
มันน่าจะต้องถ้ามันมีกำแพงแบบนี้มันแปลว่ามันจะต้องมีกำแพงเยอะมากกว่านี้สิ ใช่ไหมคุณฟาร์ม
ไม่มีแล้ว
เหรอคุณฟาร์ม
โรงพยาบาลนี้มันลับว่ะ
ลองดูใต้โต๊ะ เฮ้ยคุณฟาร์ม
ฮะ
ผมเจอปุ่มเฮ้ย
ทำไม
คุณฟาร์ม มันมีใต้โต๊ะมันมีปุ่มแล้วผมมาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
ไหนอะ ใต้โต๊ะมีปุ่มเหรอ
ปุ่มสีน้ำเงินอ่ะคุณฟาร์ม
ไม่เห็น ไม่มีนี่
ผมเจอแล้วผมก็มาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
ทำไมอ่ะ
ผมออกไม่ได้ด้วย อะไรเนี่ยอ่านไม่ออก
อยู่ตรงหลังไหนอ่ะไม่เห็น
ผมสาบานได้ว่าผมเห็นปุ่ม
หนูไม่เห็น
ที่ไหนเนี่ย
หลังโต๊ะไหนอ่ะไม่เห็นเลยอ่ะ
คุณฟ้าผมมาอยู่ไหนก็ไม่รู้
มันเป็นที่สีอะไรกันเนี่ย
แล้วผมจะรีเซ็ตตัวไปหาคุณเพราะว่าที่นี่มันมึนงงมากเลย
เนี่ยเราไม่เห็นมีเลยเรากดทุกอย่างไม่เห็นมีเลย
ใต้โต๊ะคุณฟาร์ม
ไอ้ตัวไหนอะ
ใต้โต๊ะในห้องอะ อ้าว
ที่มัน
โอเค
ฮะ
โอเคคุณฟาร์มเดี๋ยวผมจะไปหาคุณ
ตรงไหนอะปุ่มไหนอะ
แป๊บนึงคุณฟาร์มเดี๋ยวผมให้คุณดู ผมกำลังไปหาคุณอยู่คุณฟาร์ม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคคุณฟาร์มผมเจอคุณแล้ว
โรงพยาบาลนี้มันหลอนว่ะ
เดี๋ยวคุณมาห้องเอ็กซเรย์กันก่อน เนี่ยเข้าไปกัน คุณเข้ามายังไงคุณฟาร์ม เนี่ยใต้โต๊ะเนี้ยใต้โต๊ะเนี้ย
ยังไงวะ
เนี่ยผมเห็นปุ่มจริงๆ
มันไม่เห็นนะ
เนี่ยคุณต้องปรับมุมมองอ่ะแล้วคุณจะเห็น
เป็น แบบมุมมองไหนอะ
มุมมองที่ไม่ใช่ มุมมอง บุคคลอ่ะ แล้วมองลงไปด้านล่างอ่ะ แต่ตอนนี้ผมเห็นเท้าคุณเต็มๆเลย
เฮ้ยเราเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวมีคน
แล้วลองกดเข้าไปดิ
เอาคุณฟาร์มหาย โอเคแล้วผมไปหาคุณ โอเคคุณฟาร์มเราอยู่ด้วยกันละ เนี่ยคุณฟาร์มผมไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไร
มันบอกว่า
เฮ้ย อะไรอะ
นะ
คุณฟาร์มผมเจออะไรไม่รู้ ที่นี่มันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆเลยว่าไหมคุณฟาร์ม
แล้วมันคือที่ไหนก็ไม่รู้ด้วย
แล้วมันยังมีสัญลักษณ์นี้อยู่คุณฟาร์ม ผมว่าสัญลักษณ์นี้น่าจะต้องเกี่ยวกับเมืองแน่ๆ
ใช่
เอาล่ะเรา reset ตัวกันดีกว่านะหรือไม่งั้นก็ warp ไปบ้าน เอาคุณฟาร์มผม
แต่ว่า
warp ไปบ้านไม่ได้
ทำไมอะ
ผม warp ไม่ได้
เรา เออว่ะ
ผมน่าจะต้อง reset ตัว
มันบอก error อะ
ผมน่าจะต้อง reset ตัวจริงอะ
ทุกคนนี่คือสถานที่ลับมาก
มันน่าจะต้องมีลับกว่านี้อ่ะเชื่อไหมคุณฟาร์มเราจะต้องไปสำรวจเมืองกันจริงๆแล้ว
ๆใช่แล้วต้องไปนอนแล้วตอนนี้ตี 1แล้ว
เออผมว่าไปบ้านก่อน เราว่าไปบ้านเธอจะนอนกันก่อนดีกว่า
ก่อนที่พวกเราจะตาย ก็อยากปิดไฟแล้วนะเอาล้างมือ
ฮะ ผมลืมบอกไปคุณฟาร์ม
ปิดไฟกัน
ห้องนอนมันมีแค่เตียงเดียวงั้นผมขอนอนก่อน นอนกันดีกว่า
แล้วก็หาอะไรกินเล่น
คุณฟาร์มฉันยังรู้สึกว่าปะสัญลักษณ์นั้นมัน รู้สึกแปลกๆเราควรไปค้นหาทั่วเมืองกันดีไหม
เออใช่เดี๋ยวตอนนี้เราต้องได้ปิดคลิปก่อนนะ
ฉันว่าเราควรค้นหานะ ฉันไปก่อน เอ้ยฉันล็อกบ้านอยู่หรือ
แต่เราเคยเห็นสัญลักษณ์นี้
เราจะมาดู
ในปั๊มน้ำมันอะเราเคยเห็นอยู่เป็นฐานใหญ่ด้วย
ปั๊มน้ำมันเหรอ นายพาฉันไปหน่อยสิฉันขี้เกียจเดินอ่ะ เออขับรถ
เอาจักรยานไป
เออฉันเอาสเก็ตบอร์ดไปเนี่ยแหละปั๊มน้ำมันของเมืองเราเหรอ
ใช่จะมีอันที่นับ
นี่ไงปั๊มน้ำมันโอ้ รถดับเพลิงมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
เออ
นี่ไงปั๊มน้ำมันเฮ้ยเดี๋ยวรอกันด้วย
เนี่ยมันจะมีสถานที่ลับ
ทหารเคยมาที่นี่ด้วยนะคุณฟาร์ม
เออ เห็นไหมเห็นตรงกำแพงนี่ไหม
เห็นแล้วมันก็ดูโล่งแปลกๆด้วยคุณฟาร์ม ฮะ อะไรเนี่ยคุณฟาร์ม ว้าว
เฮ้ย มันเกี่ยวกับเมืองว่ะ
นี่อะไรเนี่ยคุณฟาร์ม ลองเปิดหมดเลยสิ
อุ้ยอะไรวะ เปิดหมุน
เออช่างมัน อันนี้อะไรคุณฟาร์ม
เฮ้ย เฮ้ย
ฉันว่าเรารีบไปกันดีกว่านะคุณฟาร์ม
มันบอก power off เออรีบไป
ทางออกเออนี่ไงทางออก
ไอ้สัญลักษณ์เนี่ยมันต้องเกี่ยวอะไรกับเมืองนะนี่วะ
ผมว่าเราควรค้นหามากกว่านี้นะ เรา
มันมีแค่นี้นะที่เราเคยเห็นเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อะไร What คุณฟาร์มเราควรไปค้นหาที่สถานีตำรวจกันดีไหม
เอออาจจะมีก็ได้
แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมปิงมากเลยอะ
แต่ตอนนี้ครับ
ตอนนี้เช้าแล้ว6 โมง
ตอนนี้เราเหลืออีกแค่2 ชั่วโมงนะคะผมจะครบ24 ชั่วโมงแล้ว ใช่ไหม
อันนี้คนร้ายก็ น้องไข่ดาวนะคะ
คืออะไรก็
หลังคามันจะหนาขนาดนี้เลยเหรอคุณฟาร์ม
มันไม่มีอะไรนี่
มันไม่มีอะไรเหรอคุณฟาร์มบนหลังคา
ใช่
นอกจากเครื่องบิน
เออแต่ตอนนี้เราเหลือแค่1 ชั่วโมงนะครับจะครบ24 ชั่วโมงในบรูเฮเว่นแล้ว
เราควรแอบไปค้นหาในห้อง คนขังดีไหม เอ้ยเอ้ยคุณฟาร์มคุณปล่อยผม คุณฟาร์มคุณจำได้ไหมว่า ก่อนหน้านี้เราก็เคยมาติดคุกแล้วเราก็หาทางหนีกันอะ
แบบตึงมากแม่
เราลอง ทำเหมือนวันนั้นเผื่ออาจจะเจอความลับก็ได้นะ โอ้โคตรมืดเลยคุณฟาร์ม คุณฟาร์มคุณอยู่ไหนเนี่ย
เจอหรอก เอาคุณอยู่ไหน
คุณฟาร์มคุณจำตอนที่เราเข้าไปในโรง
คุณอยู่ไหน
พยาบาลได้ไหม ผมว่ามันจะต้องมีกำแพงแบบนั้นอีกแน่
ได้
เดี๋ยวผมลองค้นหาก่อน
แต่ตอนนี้ตำรวจมันมาหาเราแล้วอะ
คุณฟาร์มเดี๋ยวคุณต้องรีบขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย
อีตอนนี้
ไม่งั้นคุณโดนจับแน่
คลิปมันยาวไปนะนิสาคลิปมันยาวไป
อะไร
คลิปมันยาวไปนะ แล้วคนปิดคลิปได้แล้วนะ
หรือว่าเราจะมาต่ออีกทีหน้าดิ ที่นี่ที่ไหนกัน
เอานำมาต่อ